พระแท้มีจิตและมีวิชาของครูบาอาจารย์ประจุไว้ผ่านวัตถุตัวกลางชนิดต่างๆจึงถูกเรียกว่าวัตถุมงคลครับเก๊หรือแท้ความแตกต่างกันก็คือจิตและวิชารวมถึงการสร้างวัตถุที่ใช้ประจุสิ่งเหล่านี้เอาไว้รวมไปถึงวัตถุประสงค์การสร้างแรงจิตแรงใจและแรงศรัทธาของผู้คนที่มาร่วมกันโดยไม่มีพุทธพาณิชย์เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากความศรัทธาแล้วเก๊กับแท้จึงแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับหลายบ้านที่เก็บพระไว้หลายร้อยหลายพันองค์เริ่มเปิดเซฟเช็คพระกันแล้วองค์ไหนแท้ด้วยการสร้างแท้ด้วยอายุองค์ไหนแท้สากลยอดนิยมแต่ธรรมชาติไม่ได้ก็แยกเอาไว้ขายออกขายคืนองค์ไหนที่ต้องกลับไปคุยกับคนขายเขาก็เริ่มเตรียมเอกสารกันแล้วนะครับส่วนท่านลูกค้าตัวจริงของเหล่าเทพต้องระวังนิดนึงความลับอาจจะไม่มีจริงเปิดเซฟเช็คพระดีๆนะครับโดมิโนล้มมาเรื่อยๆแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆขอบคุณที่กดเข้ามารับชมคลิปของสี่มีนาครับคลิปนี้เราจะมาเช็คพระกรุเนื้อดินศิลปะลพบุรีกันเป็นพระเครื่องยอดนิยมอันดับต้นๆที่คนรุ่นก่อนๆจะรู้จักและรู้กันดีว่าประสบการณ์ไม่ธรรมดาเลยครับนั่นก็คือพระซุ้มนครโกษา พระซุ้มนครโกษามีพบหลายวัดหลายกรุและหลายเนื้อพิมพ์ยึดไม่ได้เลยด้วยประการทั้งปวงครับเนื้อหลักๆก็จะเป็นเนื้อชินและเนื้อดินสำหรับพระเนื้อดินต้องเข้าใจความเป็นดินเผาที่ผ่านอายุไม่ใช่ไปจำว่าเป็นดินจังหวัดอะไรนะครับดินขุดลงไปแต่ละชั้นส่วนผสมในแต่ละองค์แถมเผามาอีกแรงไฟก็ไม่เท่ากันที่สี่มีนาเคยถามนักสะสมรุ่นเก่าๆเรื่องการจำดินเขาว่าจำที่ลักษณะการเผาครับลักษณะของตัวดินจำไม่ได้หรอกนะครับตัวแปรเยอะแยะเขาวิเคราะห์จากการเผาแกร่งหรือเผาอ่อนนั่นก็คือวิเคราะห์จากแร่และแรงไฟครับสำหรับพระเครื่องที่เพื่อนๆเก็บรักษาไว้ลองเปิดเซฟแล้วเช็คธรรมชาติตามอายุแท้หรือไม่แท้ขึ้นอยู่กับที่องค์พระเท่านั้นถ้าแท้จะเป็นกรุไหนเนื้ออะไรก็มีคุณค่าเหมือนกันทั้งหมดส่วนเรื่องชอบหรือไม่ชอบซื้อหรือไม่ซื้อปัญหาไม่ได้อยู่ที่องค์พระนะครับ สำหรับพุทธศิลป์ของพระซุ้มนครโกษาองค์นี้องค์พระเป็นรูปคล้ายวงลีทรงสูงด้านในเป็นรูปองค์พระประทับนั่งขัดสมาธิอยู่ภายในซุ้มรัศมีรอบยอดเกศแหลมสั้นเศียรใหญ่กลมนูนใบหูเรียวยาวจดบาหน้าอกหนาแขนเรียวยาวมือทั้งสองข้างวางบนหน้าตักขาจะซ้อนกันในท่าสมาธิอยู่บนฐานยาวนับได้สี่ชั้นครับส่วนด้านหลังจะเรียบแต่อูมเล็กน้อย สำหรับสี่มีนาแล้วพระซุ้มนครโกษาเป็นพระพิมพ์ที่แกะและกดพิมพ์ได้ละเอียดงดงามทั้งองค์พระเลยนะครับ เส้นรัศมีและร่องลึกรอบองค์พระดูมีมิติมากๆ ศิลปะลพบุรีเราว่ากันที่พุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบแปด ถึงตอนนี้ก็คือผ่านอายุมาแล้วประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน ปี ดังนั้นเราจะเช็คพระซุ้มนครโกษาด้วยความเป็นพระเนื้อดินเผาและผ่านอายุมาอย่างน้อย แปดร้อย ปีกันครับ เรามาประเมินสภาพองค์พระกันครับ พระซุ้มนครโกษาองค์นี้เป็นพระเนื้อดินเผา วรรณะจะเป็นเนื้อหยาบ เนื้อพระดูแห้งในระดับกรอบมาก มีความกร่อนฟูคลุมทั่วทั้งองค์ บางจุดจะดูระแหงเป็นริ้วๆ ผิวองค์พระมีสีเข้มอ่อนสลับและไล่ระดับทั่วๆนะครับ องค์นี้มวลสารจัดมีแร่ผสมอยู่ค่อนข้างมาก แร่ในกลุ่มซิลิก้าเยอะและยังไม่ละลายตัวดี พิจารณาได้ว่าผ่านความร้อนมาไม่สูงมากนะครับ ในร่องลึกไม่มีความฉ่ำหรือช้ำที่สะสมตัวจากการใช้งานติดตัวครับ ไม่มีคราบกรุหรือคราบหิ้งหนาๆ ประเมินได้ว่าผ่านการอยู่และการเก็บมาค่อนข้างดีมากๆเวลาที่เพื่อนๆเช็คพระต้องประเมินสภาพและการสร้างขององค์พระด้วยนะครับ พระเนื้อดินเผามีองค์ประกอบหลักๆก็คือแร่และไฟที่เข้ามาร่วมกับตัวดินที่เราจะต้องประเมินแร่มากหรือน้อย หยาบหรือละเอียด แก่หรืออ่อนไฟ วรรณะหรือกายภาพขององค์พระแต่ละองค์ก็แตกต่างกันออกไปได้ทั้งหมดครับ เวลาที่เราเช็คเนื้อพระเก่าพื้นฐานแรกก็คือเช็คความแห้งนวลตาครับเมื่อสิ่งที่สัมผัสกับองค์พระตลอดช่วงอายุที่ผ่านมาไม่ว่าจะ แปดร้อย หรือพันกว่าปีก็ตามนะครับ นั่นก็คืออากาศและสิ่งที่ทำให้องค์พระเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนสภาพก็คือความชื้นและการออกซิเดชันดังนั้นความแห้งนวลที่เป็นชั้นเปลือกผิวเราจะเข้าใจการเกิดขึ้นไม่ยากเลยครับ แห้งจากความชื้นที่ตกผลึก นวลจากการสะสมตัวที่คลุมผิวเอาไว้สำหรับดินเผาที่ผ่านอายุมาเกือบพันปีแล้ว เราจะหาความแห้งในระดับกรอบนะครับ สภาพดินตายเสื่อมสภาพหมดความเหนียวในเนื้อและหมดการยึดเกาะตัวไป การทำงานของอากาศที่เกิดขึ้นรอบๆองค์พระร้อน เย็น ชื้น ระเหย ตกผลึก และสะสมตัวตามอายุ เราจะใช้หลักการก็คือมองไกลต้องแห้ง ส่องใกล้ต้องฉ่ำ ดูแล้วต้องนวลตา ทั้งหมดจะเป็นชั้นผิวที่สะสมตัวครับ และเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น และคลุมเนื้อพระเอาไว้ ไม่ใช่แค่เนื้อแห้งๆกรอบๆ แต่ไม่มีชั้นผิวนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาหาความเหี่ยวของเนื้อพระกันครับ เมื่อเนื้อพระเกิดธรรมชาติตามอายุ มีชั้นผิวสะสมตัวและพระองค์นี้เราประเมินอายุไว้ที่อย่างน้อยที่สุดก็คือ แปดร้อย ปี โดยหลักการแล้วก็จะเรียบตึงลื่นมือ เหมือนไม่เคยมีธรรมชาติอะไรเกิดขึ้นไม่ได้ถูกไหมครับเพื่อนๆหาความเหี่ยวของเนื้อพระให้เจอนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังคราบโปะ หาผิวเหี่ยวๆ ไม่ใช่แค่เนื้อขรุขระ และไม่ใช่การโปะคราบเป็นก้อนๆ ไม่ดูเลอะเทอะหรือเปรอะๆมาครับ หาความเหี่ยวเป็นลอนคลื่นละเอียดยิบๆของเนื้อพระ ซึ่งก็คือตัวเนื้อดินคราบดูฟูๆ แยกคราบในกับคราบนอกให้ออกด้วยนะครับ ถ้าผิวเป็นคราบแบนๆ ขอบชัดๆทั้งหมดเหมือนทาหรือโปะมา ไม่ผสานกับตัวเนื้อดินเลย ต้องระวังครับ ถัดมาเราจะมาหาความหลากหลายกันต่อนะครับ ไม่ว่าจะความแห้งเหี่ยว นวลตา รวมถึงธรรมชาติทั้งหมดที่อยู่บนพระองค์นี้อย่างน้อย แปดร้อย ปี จะต้องถูกคุมด้วยอายุและการเปลี่ยนสภาพตามอายุถูกไหมครับ สิ่งต่างๆที่ผสมรวมอยู่ในองค์พระทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดิน แร่ หรือมวลสารต่างๆ มีผลต่อความชื้นไม่เท่ากัน และมีการเปลี่ยนสภาพตามอายุที่ผ่านมาเกิน แปดร้อย ปี แตกต่างกันออกไปแน่นอนครับ เพื่อนๆหาความเข้มอ่อนสูงต่ำและหนาบางที่ต้องไล่ระดับบนผิวให้เจอ พระยิ่งเก่าจะต้องยิ่งมีธรรมชาติแตกต่างที่อยู่ร่วมกันในจุดเล็กๆครับ เหมือนที่สี่มีนาพูดในหลายๆคลิปก็คือพระผ่านอายุมา หนึ่งพัน ปี จะต้องมีธรรมชาติ หนึ่งพัน เก้าร้อย แปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อย จนถึงธรรมชาติใหม่ที่เกิดขึ้น และทับซ้อนอยู่ร่วมกับธรรมชาติเก่า ไม่ได้มีแค่พันปีอย่างเดียวให้เห็นนะครับ ต้องมีความหลากหลายสะสมตัวอยู่ร่วมกัน และความหลากหลายนั้นก็คือหัวใจที่สำคัญในการเช็คการผ่านอายุของชั้นผิว หรือว่า Surface นั่นเอง ย้ำอีกทีนะครับ เข้มอ่อน สูงต่ำ หนาบาง ที่ต้องไล่ระดับกันสำคัญมากๆครับ สำหรับมวลสารที่พบในพระซุ้มนครโกษาองค์นี้ก็จะมีแร่ซิลิก้าหรือว่าแร่ทรายแก้ว ลักษณะจะเป็นก้อนผลึกใสบ้างขุ่นบ้าง สีขาว อมแดง อมเหลืองหรืออมส้มก็มีครับ พบแร่สีแดงอมส้มคล้ายๆศิลาแลง ก้อนมวลสารสีส้มอมเหลือง ก้อนแร่สีดำๆ แถบสีขาวๆดูฟูๆ เหมือนมีลายเป็นเส้นๆ แต่ดูแล้วสีมีนาดูว่าจะใช้ใยแกลบนะครับ แต่ก็ไม่ทราบจริงๆว่าจะเป็นอะไร ส่วนที่เหลือก็จะเป็นคราบนอกต่างๆ เช่นคราบดินคราบฝุ่น หรือว่าคราบหิ้งครับ แน่นอนครับว่าในการสร้างพระยุคเก่าๆมวลสารไม่ได้มีการชั่งตวงวัด พระแต่ละองค์ถึงจะสร้างในวาระเดียวกัน ก็เห็นได้ไม่เหมือนกัน ไม่มีครบหรือไม่ครบนะครับ องค์นี้มวลสารค่อนข้างมากและอยู่รวมกัน สี่มีนาไม่ได้แยกรูปเป็นประเภทประเภทของมวลสารครับ เพราะยังไงก็ตาม เราก็จะดูกันที่การอยู่ ดูการประสานกับเนื้อพระที่ผ่านแรงไฟ และผ่านอายุมาอยู่แล้ว ไม่ได้นับสี ไม่ได้นับเม็ดเพื่อดูเก๊แท้ แม่เหล็กดูดไม่ดูดไม่เกี่ยวเลยนะครับ ของแท้ดูดได้ของปลอมก็ดูดติด ดูถูกโรงงานพระปลอมไม่ได้เด็ดขาด พระแท้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีส่วนผสมของอะไร เพราะไม่ว่าจะอะไรก็ตามเขาใส่ได้หมดครับ พระเครื่องจะหนีจากหลักการสร้างที่ต้องเป็นไปตามยุค และการเปลี่ยนสภาพที่ต้องเป็นไปตามอายุไม่ได้เด็ดขาดนะครับ คลินิกพระเครื่องสี่มีนาเปิดให้บริการทุกวันพุธเหมือนเคย ที่สถาบันศิลปกรรมไทย เจ เจ มอ ชั้น สอง แวะมาหรือว่านัดเวลากันได้นะครับ แท้เพราะอะไรหรือไม่แท้เพราะอะไรมาเข้าใจพระในมือไปด้วยกันครับ ช่วงหลังๆมานี้มีหลายบ้านติดต่อมาให้ไปเปิดเซฟเช็คพระคัดแยกพระกันที่บ้านตามหลักการสร้างและการเปลี่ยนสภาพตามอายุกันเยอะขึ้นนะครับ ไปแต่ละครั้งนอกจากคัดพระแล้วก็ยังได้ข้อมูลเด็ดๆมาเยอะทีเดียวครับ ใครที่กำลังเริ่มศึกษาพระเครื่อง อย่าดูพระด้วยหู อย่างน้อยให้ธรรมชาติพระในมือ ยืนยันตัวเองได้ด้วยดีกว่าครับ เพราะถ้าแค่เก็บตามแรงปั่น หรือตามคอนเทนต์ดาวอังคารการละคร ความจริงปรากฏเมื่อไหร่ ลุกคนสุดท้ายจ่ายรอบวงแน่นอนครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกข้อความ และทุกการสนับสนุนที่มอบให้สีงามมาตลอดนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ พระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจครับ